ครค่ะล่าสุดนะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ประกาศให้เขตบางแคอพยพทั้งเขตค่ะส่วนเขตจตุจักรเองก็ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมและเตรียมแผนอพยพนะคะช่วงนี้เราจะไป ติดตามรายละเอียดนะคะจากคุณลิซ่าหนุนอนันต์ค่ะสวัสดีค่ะคุณลิซ่าคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆนะคะที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วผู้ว่ากรุงเทพมหานครเองระบุไหมคะว่ามีแนวโน้มอย่างไรดีขึ้นหรือไม่คะ
ค่ะ วันนี้นะคะทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้แถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครและแจ้งเตือนเขตอพยพเพิ่มเติม2เขตค่ะ
ค่ะ
คือเขตบางแคเนื่องจากน้ำปริมาณมากไหลเข้ามาในคลองมหาสวัสดิ์ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและอีกเขตนะคะคือเขตจตุจักรค่ะให้ขนย้ายสิ่งของไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยเนื่องจากเขตจตุจักรได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำในพื้นที่เขตดอนเมืองหลักสี่และบางเขนค่ะในส่วนของสถานการณ์น้ำทั่วไปของกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะคาดว่าในเวลา
ค่ะ
14:05 น.ค่ะน้ำทะเลจะหนุนสูงอยู่ในระดับ 1.66 เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนอกจากนี้นะคะปริมาณน้ำทุ่งที่คลอง6วาสายล่างระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำคลอง2ลดลง1เซนติเมตรรวมถึงฝั่งธนบุรีระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาลดลง1เซนติเมตรส่วนกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกนะคะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะเนื่องจากน้ำในคลองหนองแขมภาษีเจริญและบางกอกน้อยมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประตูระบายน้ำที่คลอง6วาที่มีการซ่อมแซมอยู่นะคะและมีเปิดระบายน้ำ1เมตรแต่ปริมาณน้ำยังเพิ่มขึ้นอีก6เซนติเมตรซึ่งทางผู้ว่านะคะเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปริมาณน้ำไหลมาจากที่อื่นต้นเหตุไม่ได้อยู่ที่ประตูระบายน้ำคลองสามวาอย่างแน่นอนค่ะและก่อนหน้านี้ได้มีการเสนอให้สปภ.ปิดประตูระบายน้ำคลอง8คลอง9คลอง10นะคะเนื่องจาก ในคลองดังกล่าวน้ำในคลองดังกล่าวนะคะไหลเข้าสู่นิคมอุตสาหกรรมบางชันและในขณะนี้ประตูระบายน้ำทั้ง3นะคะก็ได้ปิดแล้วทำให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นค่ะ นอกจากสถานการณ์น้ำแล้วนะคะทางกรุงเทพมหานครได้หารือถึงทางฟื้นฟูบูรณะพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหลังจากน้ำลดเป็นการเร่งด่วนค่ะเพื่อให้พื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครกลับสู่สภาวะปกติซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะคะคาดว่ามีถนนได้รับความเสียหายมากกว่า100สายและต้องใช้งบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมหลักพันล้านบาทซึ่งจะส่งเรื่องของงบประมาณในการดำเนินการไปยังรัฐบาลต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะภาพรวมสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครยังคงต้องเฝ้าระวังพื้นที่ธนบุรีเนื่องจากอำเภอศาลายาน้ำจากอำเภอศาลายานะคะไหลบ่าด้านในคลองทวีวัฒนาอย่างต่อเนื่องและจะซ่อมแซมจุดรั่วระบายน้ำคลองสามวาให้แล้วเสร็จ ระดับน้ำในคลองหกวาสายล่างและคลองมหาสวัสดิ์ชายแดนกรุงเทพมหานคร 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะมีน้ำลดลง 1 เซนติเมตรระดับน้ำตอนเหนือด้านดอนเมือง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 4 เซนติเมตรแต่อัตราการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้นะคะลดลงค่ะ นอกจากนี้นะคะด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นะคะจะได้จัดให้มีโครงการครัวกทมที่ศาลาว่าการนะคะเพื่อทำอาหารแจกจ่ายไปในพื้นที่ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยอีกด้วยค่ะส่วนภารกิจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะยังไม่ระบุแน่ชัดค่ะว่าจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมอย่างพื้นที่ใดค่ะคุณร่มเกล้าคะ
ค่ะคุณลิซ่าคะแล้วสำหรับความเสี่ยงของกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตนะคะจะถูกน้ำท่วมไหมคะหลังจากที่ทางด้านของผู้อำนวยการสปภ.เองนะคะได้ออกมาระบุว่า 50 เขตของกรุงเทพมหานครจะมีน้ำเอ่อขึ้นมาค่ะได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะคุณลิซ่าคะ
ทางผู้ว่านะคะเปิดเผยว่าอันนี้ก็คือต้องอยู่ที่หลายฝ่ายค่ะซึ่งทางกทม.รับผิดชอบตามคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ค่ะจะไม่ก้าวก่าย
ค่ะ
หน้าที่ในส่วนอื่นค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามคุณลิซ่าเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะคุณลิซ่าคะ